และและมอไซค์มันก็ออกมาเป็นพ่อจริงๆด้วย
เหมือนมีพ่อซุ่มดูอยู่แล้วออกมาปรากฏว่าเป็นพ่อจริงๆใช่ไหม อ๋อ แล้วแล้วแล้วใครมาถึงกันก่อนที่นัดนัดกันที่เข้ามาก่อนลูกมันร้อนไหนมาเล่าให้แม่ฟัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้า สี่สิบห้านะคะ ก็ไก่ขันแล้ว ก็เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีเราจะเตรียมตื่นไปใส่บาตรนะคะ แต่ว่ายังไม่มีใครตื่นเลย เดี๋ยวนาฬิกาปลุกก็คงตื่น น้องไทย น้องกวานอนกับแม่ พี่ต่อนอนกับพ่อ เมื่อกี้ แฟดมันส่องตาชายเป็ดเขาโวยวายนะคะ <laughs> ดีจะได้ปลุกไปในตัว เพราะว่าวันนี้พ่อกับแม่ต้องมีภารกิจต้องไปอุดรกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ่ายแค่นี้ก่อน เห็นแต่ตีนน้องไทยก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันส่องตานะคะ เพราะว่า วันนี้ต้องตื่นเช้านะคะ แม่ก็เลยปลุกทุกคน วันนี้จะเป็นวันแรกที่เด็กๆจะกลับบ้านกันเอง โดยไม่มีพ่อกับแม่ไปรับ ปกติพ่อเป็ดจะไปรับที่โรงเรียนนะคะ แต่วันนี้พ่อกับแม่ไปทำธุระที่อุดร เด็กๆก็จะต้องกลับบ้านเองนะคะ น้องไทยให้ยายทวดไปรับ เลิกบ่ายสองครึ่ง ส่วนพี่ๆให้เดินกลับกันเองนะคะ ตื่นแล้วเหรอลูก โอเค ไปใส่บาตรกัน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pentor and สองแตงนะคะ ตอนนี้เด็กๆ อ่า ก็ล้างมือมัดผม เตรียมแมส รอใส่บาตรเรียบร้อยนะคะ ปกติตอนอยู่ออคิดเราตื่นเช้าใส่บาตรทุกวันเลยเนาะลูกเนาะ แต่ตั้งแต่กลับมาที่นี่ไม่ได้แบบใส่บาตรกันเลย สามสี่ เดือน เพิ่งจะมาแบบเริ่มใส่กันเนี่ยแหละ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่สามสี่เดือนนี่คือแบบ ตื่นสายตลอดเลย แม่ได้ตื่นใส่บาตรแค่ครั้งเดียวเองมั้งวันนั้นตื่นเช้า ส่วนพ่อเป็ดก็ได้ตื่นใส่แค่ครั้งเดียว ตอนครบรอบวันอ่าเสียแก่มาศก็ตื่นใส่ ส่วนพี่ต่อก็ได้ตื่นใส่แค่ครั้งเดียวเนาะ วันนั้นน่ะตื่นเช้าที่ยายทวดพาไปใส่เนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่อีกเลย แต่ว่า ต่อไปนี้เราจะกลับมาใส่ทุกวันแล้ว เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เราไม่ค่อยได้ใส่บาตรกันเลย แต่อยู่ออคิดใส่ประจำเลย ต่อไปเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะลูกเนาะ ทำบุญสะสมบุญไว้นะลูกเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังรอพระกันอยู่นะคะ
เด็กๆก็นั่งรอใส่บาตรกันอยู่พร้อมหมาอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ก็จักรยานทวดเตรียมไปวัด พระยังไม่มาเลย พระมาประมาณหกโมงสิบห้านาที เลทเลทนิดนึงก็ หกโมงยี่สิบ อันไหนก็ติดแม่นี่เดี๋ยวทำให้เด็ก อันนี้ทำใส่จานไว้ให้เด็ก พระมีสี่รูปก็ข้าวเหนียวสี่ปั้นนะคะ วันนี้พ่อไม่ได้ไปซื้อของใส่บาตรให้ นี่ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยายนึ่งทุกวันตอนเช้า นี่ เพราะยายตื่นเช้ายายตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ส่วนเราก็ ตื่นสายกว่ายายนะคะ ธุระแล้วเราก็กำลังจะแวะไปร้านวีทีแหนมเนืองนะคะ ไปซื้อแหนมเนืองไปฝากยาย แล้วก็เด็กๆ แหนมเนืองชุดพร้อมทาน ปะ คนเยอะมากเลยเนาะ พนักงานเยอะมาก ก็ฝั่งนู้นก็มีของ ถ้าเป็นของฝากก็จะใส่กล่องแบบนี้เนาะ เดินทางไกล แต่ถ้าพร้อมกินเลยก็เป็นแบบที่เราซื้อ โอเค ทำข้าวต้มกระดูกหมูไว้ให้เด็กๆกินตอนเลิกเรียนนะ ทวดวันนี้ทวดไปรับน้องไทย เพราะพ่อกับแม่ไปอุดรมา พ่อกับแม่กลับมารับไม่ทัน แล้วก็พ่อแม่เพิ่งถึงบ้านค่ะ แล้วน้องไทยก็ดีใจมากเลยค่ะ
เราฟังที่อะไร
ดีใจดูข้อกินหนม ข้อไทยเหรอ
ไอ้นะด้วย
และโปรไซมันก็ออกมาเป็นพ่อจริงๆด้วย
เหมือนมีพ่อซุ่มดูอยู่แล้วออกมาปรากฏว่าเป็นพ่อจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วใครมาถึงกันก่อนที่นัด นัดกันที่เข้ามาก่อนลูกมันร้อน ไหนมาเล่าให้แม่ฟัง นัดกันที่ไหน
ก็ไปต่อน่ะนะ ใช่ ค่ะ ไปต่อน่ะ
มานี่มาใกล้ๆจ๋าๆมาใกล้ๆแม่
ไปที่หน้าห้องแตงกวาแล้วก็บอกว่ากลับบ้านแตงกวาก็เอากระเป๋ามาแล้วก็บอกว่าได้เลยค่ะ
สัมภาษณ์หน่อย อ๋อ พี่ต่อเลิกเรียนแล้วพี่ต่อก็เดินไปหน้าห้องแตงกวาแล้วก็เรียกน้องว่าแตงกวากลับบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วน้องก็ออกมาบอกว่าได้ค่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เดินออกมาพร้อมกันเหรอลูก
ใช่ครับ
แล้วได้หวัดดีคุณครูไหมลูกก่อนออกมา
อืมก็หวัดดีอยู่ครับ
เออ แม่แจ้งคุณครูไปแล้วว่าวันนี้พ่อกับแม่ไปธุระอาจจะมารับไม่ทันให้เด็กๆเดินกลับ แต่ที่จริงทวดบอกว่าทวดจะไปรับนะ
อืมครับ
อืม เพราะว่าใช่ทวดจะพาน้องไทยเดินไปรับหน้าโรงเรียนกลัวเด็กๆมาไม่เป็น แต่เด็กๆเดินมาได้เลยเหรอลูก
ใช่ครับ
จับมือน้องเดินใช่ไหม
ใช่ครับ
พ่อสัมภาษณ์หน่อยพ่อไปแอบซุ่มดูเหรอ
แล้วเห็นพอเราเห็นเดินมาเราก็จอดดูอยู่ว่ามันจะเดินอยู่ว่ามันจะเดินถึงไหน
เหรอแล้วแล้วเธอจอดดูอยู่กี่นาที
แล้วค่อยขับ นาทีเดียว
แล้วเธอซุ่มดูตรงไหนลูกไม่เห็นเธอเหรอ
ไม่ไม่รู้มันเห็นมันมันไกลแต่เราเห็นแล้วเราเราจำมันได้มันสองคนอ่ะ
อ๋อเธอเห็นลูกแล้วเธอจำได้เธอก็เลยไปหลบแล้วแอบดูว่าลูกจะเดินไปถึงไหนใช่ไหม
มันก็เห็นเราแต่ว่าไม่มันไม่แน่ใจว่าใช่พ่อหรือเปล่า
อะไร
พี่ต่อบอก
เดินถึงครึ่งทางแล้วจะถึงบ้านแล้วใช่ไหมลูก
ก็เดินถึงปากซอยฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ครับ หนู พี่ต่อบอกว่านั่นเหมือนรถพ่อเลยเนาะหนูก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นพ่อนะพี่ต่อ
ยายทวดจะไปรับอยู่ถ้าพ่อกับแม่กลับมาไม่ทันพ่อกับแม่กลับมาทันทวดก็เลยไม่ไปรับวันนี้ทวดไปรับน้องไทยมานะ
เย่วันนี้เราจะกิน
มีข้าวต้มอยู่หลังบ้านไปตักมากินเลยนะลูกทวดทำ
แม่คะดูสิหนู
มีขนมใช่ไหมคะแม่ว่าไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเพราะว่าเดินมาเหงื่อท่วมเลยไปอาบน้ำก่อนค่อยมากินไปลูกปะ
แบ่งให้พี่ด้วยนะ ซื้อมาฝาก
ไม่เป็นไรของกินเยอะแม่ซื้อแหนมเนืองมาเดี๋ยวรอกินพร้อมทวดไปไปอาบน้ำไปลูกเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก เดินกลับบ้านวันแรก <laughs> จ้ากินแหนมเนืองกันจ้าแต่ใครกินเป็นไหม รอพี่กวาไปเอาช้อนก่อน
พี่เวน
กินเป็นกินแต่เด็กก็กินได้กินแต่ไส้กรอกก็ได้อันนี้ใส่พริกแล้วมันเผ็ด ไหนไทยกินผักโชว์สิ กินผักโชว์ โชว์ เก่ง
เปรี้ยวไหม
มาลูกมาขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะโอเคกินกัน หยิบกินเลย โอ้โหผมปิวไหนชิมไหนกินไส้กรอกโชว์ แหนมแหนมกินโชว์ดิ เคี้ยวอยู่ แม่รีวิววิธีการห่อกินแหนมเนืองให้หน่อยรีวิวนี่ต้องกินผักใครชอบผักอะไรก็เด็ดกินได้เลยผักตามฤดูกาลมีสลัดด้วยจ้าแล้วก็น้องไทยก็กินผักนี่เห็นไหม วิธีกินก็เอาผักห่อกินเลยลูก เอาผักห่อแล้วก็ เอาไอ้สีขาวขาวเนี่ยแช่น้ำจน นิ่มแล้วก็เอารองผัก ใครมักผักเยอะก็ใส่ผักเยอะ ใส่ขนมจีน
อะไร
มีกล้วยดิบมีกระเทียมมีแตงกวามีมะเฟืองมีพริก
มักภาษาอีสานแปลว่ารักเหรอคะ
ก็คือใส่ตาม ฮักเหรอ
มัก
มักแปลว่าชอบ มักแปลว่าชอบ ถ้าฮักถึงจะแปลว่ารัก นี่ใส่ผักตามชอบแล้วก็ ใส่แหนมนะคะซึ่งเป็นหัวใจหลักกับน้ำจิ้ม นี่ แล้วก็ มัมเข้าปาก ดูนะคะคำใหญ่มาก <laughs> ขาย มากินทันกินพอดีหั่นเพิ่งเสร็จแตงต่อมา อะไรทำไมไม่ตัดผมอ่ะ
ตัดอะไรอ่ะช่างเขาปิดร้านแล้ว
ช่างปิดร้าน <laughs> หล่อมากเลยมาหนูมากินล้างมือยัง ไปล้างมือมามากิน